สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบุ๋มอิ๋มนะคะ ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขา 107 นั่นเองนะคะ วันนี้คลิปรีวิวรถนะคะ มีรถ1คัน จะมาแนะนำทุกท่านเลย ใครที่มองหาในส่วนของตัว Suzuki CIAZ นะคะ วันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดนั่นเองและแน่นอนค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเป็นแค่ 1,000 บาทเท่านั้น และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นเอาใจใครที่อยากได้นะคะ ในส่วนของการช่วยผ่อนนะคะ วันนี้เฮียใจดีค่ะ ช่วยผ่อนให้ไปเลยนะคะ เดือนละ 3,000 บาทถึง 5 เดือนด้วยกันนะใครที่ฟังขนาดนี้แล้วนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้ในส่วนตัว Suzuki CIAZ คันนี้ค่ะ capture หน้าจอทักหาแอดมินหรือว่าสะดวกทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนตัว Suzuki CIAZ คันนี้นะคะ สีเทานะคะว่ามีหน้าตาโฉมเป็นยังไง แล้วฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็มีตา Suzuki ค่ะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 1.2 ตัว GL รองท็อปนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ค่ะ ตัว GL รองท็อปนะคะอย่างนี้ตัวนี้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะคะ นี่นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ คันนี้นะคะ ตัว EL เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ล้อนะคะ แล้วก็แม็กก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็อยู่ในสภาพล้อดอกยางก็สมบูรณ์นะคะ ด้านข้างก็มีในส่วนของตัวสัญญาณไฟบอกนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ปี 2018 นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ โอเค ด้านหลังค่ะ ก็มีในส่วนของตัว กล้องนะคะ บอกอย่างนี้ Suzuki CIAZ แบบนี้นะคะ เป็นตัว เก๋งนะคะ 4 ประตูนะคะ ทรงซีดานนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันบ้างค่ะว่าตัว Suzuki CIAZ คันนี้นะคะ มีฟังก์ชันอะไรด้านในเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ด้านในค่ะคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยเป็นเส้นลายตรงอย่างนี้นะคะ โอเคแอร์เย็นชื่นใจมากค่ะคันนี้นะคะ นะคะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับนะคะแอร์แบ็กนะคะ2ที่นะคะ ฝั่งคนนั่ง 1 ลูก แล้วก็ฝั่งคนขับ 1 ลูกนะคะ ปกติทั่วไปนะคะคันนี้เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีช่องใส่ของประตูด้านข้าง ด้านหน้าเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นปกตินะคะและ มาดูในส่วนของตัวคอนโซลกลางบ้างนะคะ ระบบมีเดียนะคะ ก็สามารถเล่น FM AM นะคะ ใส่ CD ได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวล็อกช่องสัญญาณได้ 6 ช่องเลยนะคะอย่างนี้ก็ปรับจูนคลื่นอะไรพวกนี้ได้นะคะ ส่วนของตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะคะ ก็ปรับในส่วนของ แรงลมอุณหภูมิอะไรพวกนี้ได้ตามนี้เลยนะคะนี่ ตรงนี้ก็ใส่ของได้แล้วก็มีเป็นตัวที่จุดบุหรี่นะคะ หรือว่าชาร์จแบตอะไรพวกนี้ ปกติทั่วไปนะคะ โอเคแล้วก็ พวงมาลัยก็เดิมๆจากโรงงานเลยไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดู อะไรไหมก็กระจกนะคะพวกนี้แล้วก็เซ็นทรัลล็อกประตูนะคะ กระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าก็ปรับตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะไมล์นะคะก็อยู่ที่ 60,000 โลนะคะอย่างนี้ 60,000 กว่าโลนะคะ 63,000อ่ะโอเคค่ะ นี่ก็คือคร่าวๆของตัว Suzuki CIAZ นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปเป็นตัว EL นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคาแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับคันนี้กันค่ะ มาค่ะนะคะตัว Suzuki CIAZ นะคะคันนี้ปี 2018 นะคะ ใครที่มองหานะคะในส่วนของตัวรถยนต์ประเภท ecocar นะคะเครื่องยนต์ 1,200 เองนะคะ เอาไว้ใช้ขับในเมืองขับไปทำงานนะคะ มองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะแล้วก็ราคาพิเศษเฉพาะโปรโมชั่นเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นค่ะนะคะ ตัว Suzuki CIAZ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ 399,000 บาท เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นค่ะ ตกผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ 5,800 บาทเท่านั้นเบามากๆเลยใช่ไหมคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอ คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ให้ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ 5,800 บาทเท่านั้น ถ้าวันนี้คุณมาออกรถที่เต็นท์รถบ้านน้องปายค่ะ เฮียใจดีช่วยผ่อนให้ไปเลยนะคะ เดือนละ 3,000 บาทถึง 5 เดือนด้วยกันนะคะ คุณก็จะตกผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ 2,800 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนรถนะคะ เดือนละ 2,800 บาทเท่านั้น 5 เดือนนะคะ เราช่วยผ่อนให้ ใครที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้รวมไปถึงอยากได้ Suzuki CIAZ คันนี้ไปขับนะคะ ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ